สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่อง เอมี่ดี Gaming วันนี้ช่องเอมี่ดี Gaming จะมาทำอะไรรู้ไหมจะมาเล่น map Tower of Dog ค่ะ ก็จะเป็น map โปรดเลยนะ เพราะมันง่ายมากค่ะ มันจะง่ายจะเหลือไม่เราไปดูกันเลย จึบอะจึบมืออุ้ยยังไม่ได้เลยทุกคน อืม อืม วางไว้ เรากำลังบันทึกหน้าจอกันอยู่นะคะอุ้ยได้แล้วได้แล้วอ้วอ้ว อ้ว อ้ว ใช้ชิปล็อกดูก่อน อ้วอ้วใครเล่นในคอมก็ ใช้ชิปล็อกเอากันนะคะ จึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะมีช่องนึงที่ชื่อว่าช่องโยวาแคท Roblox นะคะ ช่องโยวาแคท Roblox ช่องนั้นนะก็จะเป็นแบบอะไรอะ ช่องที่แบบ จะ cast Roblox นะคะ แต่ว่าคลิปก็แบบไม่ค่อยแบบดูดีอะทุกคนก็คือแบบ แบบมันถ้าเราจะเอาคลิปในคอมมาลงในมือถือนะคะ ก็คือเราจะเอาคลิปจากที่เราถ่ายในคอมแบบ เอ่อเล่น Roblox ในคอมอะแล้วก็มาลงในมือถือนะคะ จืบไปทางนี้ดีกว่าเนาะง่าย ง่ายเลยทุกคนโอ้เรามันมีกี่ด่าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกด่านค่ะทุกคนค่อยๆไปกันนะคะ อืม วันนี้นะคะมีคนซักเสื้อผ้าด้วยค่ะทุกคน ยายของเราซักเสื้อผ้าให้นะคะ อ่าจิบจิบ จิบ จิบจิบ โอ้ย เฮ้ยคูณสิบสองแล้วว่าเอาไม่ใช่นึกว่าคูณสิบสอง เฮ้ยเอ้ย ทุกคนมันติดหัวแล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไงนี่โมโหแล้วนะ คือมันติดหัวเมื่อกี้อยู่สีส้มมากำลังจะไปถึงเส้นชัยอ่ะ มีคนซื้อเลยอ่ะ อีกทำไม อ๋อนี่ไงอีกทำไม คูณสี่แล้วบ้า โอ้ยทำไมเขาถึงเส้นชัยกันเก่งจังเราถ่ายคลิปช้าไงทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายคลิปตอนเวลามันกำลังแบบ อะไรอะเวลามันกำลังสี่นาทีอะถ่ายคลิปช้าเนี่ยมันก็เลยแบบ ออกมาได้แบบนี้นะ ขออภัยด้วยนะ นั่นไงตายแล้ว เออ ทำไมเราไม่มีผมล่ะ เป็นอะไรอ่ะ แมปมันกวนจริงๆแหละ ไม่เป็นไรไม่มีผมก็ไม่เป็นไร เราขอ speed คลิปนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามเริ่ม speed คลิป ตึ๊ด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 อันนี้เพิ่มเสียงเพลงมานะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพลงคงมาไหว้เราแน่เลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกด่านเหมือนเดิมทุกคน เล่นในมือถือนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่า เลเซอร์นะคะ คงไม่รู้จัก Roblox กันละสิทุกคนอาจิบอาจิบอาจิบไม่ต้องใช้ shift lock ก็ยังได้ ทำไมเล่นในคอมมันไม่ใช้ shift lock ยังได้เลยทุกคนน่ะ อืม speed คลิป เตตเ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 ตไม่มีใครซื้อตัววิ่งไวเลยทุกคน วิ่งไวเลยซื้อแล้วค่ะ ไปลูกไป speed คลิปเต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  เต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  เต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  เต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  เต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  โอเค speed มาด่านสีม่วงแล้วค่ะ อืม เราขอใช้ shift lock เอานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย เวลาเล่น Roblox ครั้งแรกอ่ะ มันก็แบบ แบบเล่นไม่ค่อยเก่งคูณสองแล้วเหรอ โอ้คูณสี่แล้วอ่ะ จะถึงแล้วว่าทุกคนอีกนิดเดียวเองจะไม่ไม่ no no ไม่นะทุกคน เฮ้ยเห็นมันมาคูณสี่แล้วอ่ะ โอ้ หัวเราก็โนนะทุกคน ดูดิ ผมไม่มีหัวเฮ้ยหัวไม่มีผมเฮ้ถูกแล้ว มุกเก่งนะ อ้าว อยากกินมันก็อยากกินแมวกันเฮ้ย ทำไมผมมันไม่มีอ่ะเราลองไปดูเลยดีดี